โอ
แม่หนูไม่ยอม้อ่ะ
ยพ่อทูนหัวของแม่มีเรื่องอะไรไหนลองเล่าให้แม่ฟังสิลูก
แม่ผมนั่งในห้องอ่ะนั่งในห้องเดียวแม่อะไรก็มาขอความรักหนูหนูก็หนีไปหนูหนีไปมาเจอมาลีมาลีก็มาจีบมาหาความหนุ่มอีกกันหนูก็
เออ
นี่นี่เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
ไม่ยอมอ่ะยอม
ตอแหลน้อยๆหน่อยมึงอ่ะ อีบ้าเดี๋ยวตบล้างน้ำเลยนี่
ไหนมึงเนี่ยมันตบสะอาดซะด้วยนะ
มึงเป็นผู้ชายปะเนี่ย
อ้อนแม่ใช่ไง
เอาตุ่มกระติงมึงก็อ้อนเลยเป็นผู้ชายเลยเป็นผู้หญิงเป็นตุ๊ดไปได้
ทำไมอะลูกกูเรียบร้อยทำไม
เออมึงเป็นตุ๊ดปะเนี่ย
เออ
ไม่เป็น
เป็นผู้ชายแท้ปะเนี่ย
แพ้ดิ
แท้นะ
เออ
เออกูจะได้ไม่ต้องผิดหวัง
เฮ้ย
เออ ผิดหวังเลยวะ
ก็ผิดหวังว่าจะเดินหลงทางผิดไงแม่
แม่ครับ ทั้งสองคนเลย มาหาสิงห์ไพรอยากได้สิงห์ไพรเป็นผัว
ฮะ
พี่ดูสิเนี่ย
เอ้า
แม่จัดการทันทีสิครับ
เดี๋ยวแม่จัดการให้ลูก
พูดเลยแบบนี้
อีลี อีไลแม่มึงไม่ต้องมาเถียงมึงไม่ต้องมาแก้ตัว
อ้าวแม่
มึงทั้งคู่นั่นแหละยังไงกูก็เชื่อลูกกูลูกกูไม่โกหก
เอาฉันไม่ใช่ลูกแกงั้นน่ะ
แล้ว ทำไมมึงทำตัวแบบนี้ฮะใครเขาสั่งเขาสอนมึงมาเนี่ย
เอ้า
บอกกี่ครั้งกี่หนละ
เจ็บเนี่ย
ก็ทำให้เจ็บให้รู้ไง
อะไรเหรอแม่
บอกกี่ครั้งกี่หนแล้ว ว่าสิงห์ไพรเนี่ยมันเป็นพี่ของเองเป็นพี่ชายให้จำใส่สมองเอาไว้
อ้าวแม่ทำไมแกพูดอย่างนี้ล่ะก็ก่อนหน้านี้แกบอกว่าพี่สิงห์ไพรนะไม่ใช่พี่แท้ๆทำไมฉันจะเอาไม่ได้นะ
เออถึงมันจะเป็นไม่ใช่พี่แท้ๆมึงก็เอามันไม่ได้
ทำไมล่ะแม่แม่
ก็กูเก็บไว้เอาเองไง
อ้าวโอ้โหโอ้โหแม่จะไม่ตบอีไรแล้วกูจะตบอีลี่เนี่ย
เฮ้ย นี่ แม่
เอ้าแม่ไงน่ะ
เออพวกมึงหยุดเลย แม่ นายว่าที่ข้าพลอยจริงๆมึงอยู่เฉยๆและอย่าให้มีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นอีก ถ้ามีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นอีกมึงสองคนเห็นดีกับกูแน่
นี่
แม่ครับอย่าว่าน้องเลย นี่ยังเด็กอยู่ถ้าเกิดว่าโตมากกว่านี้
มึง
ก็คงจะมีความคิดที่ดีกว่านี้แหละครับ
เอาละลูกถ้าหากว่าหนูนะไม่คิดอะไรมากถ้าคิดว่าน้องมันยังเด็กอยู่ก็อย่าคิดมากนะลูกนะ
แม่ แม่
อะไร
มือไม้แกเนี่ยทำไมเรามาจับอะไรให้เราวิ่งหมดหมดแล้วเนี่ย
ทำไม
อะ
มันเป็นลูกกูทำไมกูจะจับมันไม่ได้
ก็รู้แล้วว่าเป็นลูกอะนี่แก
ทำไม นะทำไม
อะอ้ายแม่ลงมาดิ เอาจะจับทำไมล่ะ
อะไรเนี่ยทำไมอีเล
ก็เป็นผู้ชายนะเด็กผู้ชายแล้วแกไม่จับอะไรแล้วนะโตเป็นหนุ่มแล้วนะ
ทำไมเป็น ทำไมกูเลี้ยงมันมาตั้งแต่เล็กแต่น้อยทำไมกูจะจับมันไม่ได้กูจับตรงไหนมันก็จับได้ตรงนั้นแหละ
แม่
ทำไม
แกเอามืออะไรจับนะมือไหนนะ
กับมือนี่ไง
ไหนเออแบ่งกัน
โอ้โห
ยิบ
แม่
เขาก็อุบาท
แม่ จับหนูมั่งดิ
อีลีเคลียร์สิมึงอะ
แม่แม่ก็แม่ก็เลี้ยงหนูมา
เดี๋ยวกลัวจะไม่มีให้จับสิ
อีนี่หลายงานกับกูแล้วมึงอ่ะ มึงยังไม่รู้ว่าฉายาบาสเจ็ดย่านน้ำเป็นยังไงเนี่ย
โอ้
เดี๋ยวร้านข้าวเหนียวหมูแม่มึงจะไหม้อ่ะกูบอก
เดี๋ยว อีวันนั้นไปยืนทำอะไรแล้วแล้วมาล่อโอ้โหตายแล้วสงสัยนู่นทองแดงมั้งน่ะ แย่เลยคิดหนักเลยเนี่ย
เดี๋ยวก่อนกูเคยปฏิญาณว่ากูจะได้กูไม่พูดอ่ะ
แม่ครับ
กูไม่พูด
อะอย่างงี้ลูกไม่ต้องไปสนใจมันอีนี่มันบ้าไปลูกไปตลาดเอาฟืนที่ตัดได้ไปขายนะลูกนะแล้วก็เอาเงินมาที่บ้านมาซื้อกับข้าว
พูด
ครับแม่ไม่ต้องห่วงนะแต่สิงห์ไพรจะรีบไปรีบกลับมา
ระวังเนื้อระวังตัวนะลูกแม่เป็นห่วง
มึงรีบไปอ่ะเพื่อน
โชคดีนะพี่
กูปวดกับครอบครัวมึงเหลือเกิน
เฮ้ย
แม่เอ๋ยแม่ครับเอ
มึงมาทำอะไรอีเล็กไป
แกนี่ทำไมดุจังเลยวะเนี่ย
โอ้มึงดูลูกน้องมึงนู่นทะเลาะกันแล้วนู่น
๋ย ลูกกราบลา
โอ้โห
เดินทางมุ่งหน้า
ครอบครัวนี้
เด็กแม่กัน
สู่ยังคงไพร
ตีแม่จริงๆเลย
เดินทางมุ่ง
แกเนี่ยโอ้ยจริงๆเลย
หน้า สู่ยัง
ไอ้แก่แล้วหยุดมั่งแล้วเนี่ย
คง ไพร
มึงตีกูขนาดนี้มึงถีบเลยไหม
ทั้งหมดนะครับแม่ สิงห์ไพรจะรีบไปรีบกลับมา
อย่ากลับบ้านมืดค่ำนะลูกนะ
พี่รีบกลับนะจ๊ะ
อีเล่
ไอ้นี่เขาก็หล่อเหลือเกินโอ้โห
พอเลือกได้
เสร็จธุระ
หล่อจริง
จะกลับมาเอออย่าห่วงใย
ๆ
ไปยืนข้างอีไลนนไป
เพื่อนเอ๋ยเพื่อนชาย
แกด้วย
ว่าจากไหน
รีบไปเถิดเอ๋ยเพื่อนเอ๋ยเพื่อนชาย รีบไปเถิดเอ๋ย
เออรีบเถอะ
ไปลูกอย่ากลับบ้านมืดนะลูกนะ
ชมการแสดงกันไปเรื่อยครับพี่น้อง
ไปเข้าบ้าน
และสำหรับ